น้อง พามาเมืองห้างนกเพิ่นเอามาแขวนไว้เด้อจ้ะนี่ว่าแม่นนกมาสร้างเอง
ครับ
นะเพิ่นเอามาไว้ปะ
รังนกมันร่วงครับ
มันร่วงเพิ่นก็เอามาแขวนไว้ประดับบ้านเพิ่นจ้ะ
ก็เลยเก็บมา ใช่ครับ แต่งดีๆเนาะ
แม่น
เอาม้ามานั่งครับ
บรรยากาศดีเสียทีแต่คนไม่ค่อยอยู่บ้านจ้ะพี่น้องจ๋ากายมาย่ำใดเพิ่นก็ปิดบ้าน
เพิ่งได้มาอยู่นี่แหละจ้ะ ไปทำธุรกิจที่อื่น
บ้านก็เฮ็ดไว้อย่างงาม
จะ
เพิ่นก็บ่มาอยู่ เสียดาย แต่งบ้าน
มาแล้วมาแล้ว
เพิ่นเฮ็ดเองเลยนี่จ้ะบ้านเพิ่นทรงโมเดิร์น
เอ้ยสักอันไหมครับเดี๋ยวผมเอาให้ มีสำรองอัน
เด้อจ้ะ ฉันเป็น ผู้รับเหมา นี่ค่ะ พี่น้องจ๋าห้างนกเด้อจ้ะนี่ รังนกรังนก
ขออนุญาตแบ่งปันนะครับ
โอ้ยสวยสวยสวยขอบคุณมากค่ะ
นี่เป็นหลังนี่สวยเลยแล้วครับ
เอามาให้นี่อันนี้
คร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ
พี่น้อง
แบ่งปันกันครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ สิพามาจอบเมืองบักคายข้าว ต้นเก่าที่ว่ามันยังบ่สุกนะจ๊ะแต่อันนี้มาเมืองต้นนี้ต้นใหม่เด้อจ้ะนี่ ต้นไม้เพิ่นนั่น เป็นบักคายข้าวคือกันเด้อจ้ะแต่ว่ามันคนละพันธุ์กันเนาะ คิดว่านะในความคิดของเจ้าของ ถามพี่บุญมีแล้วพี่บุญมีว่าหมากคายข้าวคักๆ เป็นแบบว่า เพิ่งจะบ่มีขนค่ะแบบนี้หน่วยคล้ายๆบักผีพวนแต่ว่าผิวเพิ่นบ่เรียบนะจ๊ะ เพิ่นก็จะมีร่องรอยของไอ้ ขนเพิ่นอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าอันเพิ่นหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่กว่าประเภทที่ว่ามีขนนะคะแบบนี้คล้ายๆบักผีพวนเด้อจ้ะ แต่ว่ามันบ่แม่นมันแกะเบิ่งข้างในแล้วมันเป็นหมากคายข้าวจ้ะ นี่จ้ะ ได้เก็บมามึงมันกำลังเหิมจ้ะมันบ่ทันสุก เดี๋ยวสิเก็บไปโบมลองมึง ว่าเพิ่นสิออก สุกบ่ เก็บ เอามามึงนี่บักไข่เขาคือกันเด้อค่ะอีกชนิดหนึ่งคนละสายพันธุ์เนาะพันธุ์นี่เพิ่นจะบ่มีขนเดี๋ยวจะพาไปมึง <laughs> ชนิดที่มีขนที่ มึงไว้นะจ้ะมาจอบมึงตัวนั้นล่ะค่ะว่ามันสิสุกบ่ มาไปมึงน้ำกันจ้ะ นี่จ้ะมาเมืองต้นนี่เพิ่นก็ต้นอยู่ใกล้กันค่ะย่างมาแค่บ่กี่เมตรเองจ้ะ ต้นเพิ่นอยู่ใกล้กันต้นนี้เพิ่นจะออกเป็นขนๆเนาะจ้ะ แต่ก็เอิ้นมาค่ายเขาคือกันจ้ะ มาจอบกะว่าจะมาจอบเมืองต้นนี่ล่ะย่านมันสุกก่อนล่ะก็คนเอาไปก่อนน่ะนะมันอยู่ต่ำนำค่ะต้นวังหันก็ต่ำแต่ว่าคนละสายพันธุ์เนาะจ้ะ มันมาจอบดูๆ อยากเก็บ มัน หายากได้นอกกว่าสิพ้อแนวนี้ส่วนมากเพิ่นสิอยู่สูงๆเลยจ้ะเอาบ่ได้ อันนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตเมืองต้นนี้ก็บ่ทันสุกจ้ะอีกประมาณสักคิดว่าประมาณ ห่อข้าวสากข้าวประดับดินพุ่นล่ะค่ะใกล้ออกพรรษา จ้าคลิปนี้ก็พามาอัปเดตหมากคายข้าวมาเมืองบักคายข้าวเนาะกำลังสิสุกแต่ บ่ทันสุกจ้ะ จ้าถ้าเพิ่นสุกก็สิอัปเดตมาให้เมืองเนาะสิพามาเก็บแต่ท่านเขาเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Nan Ubon เด้อจ้ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้าขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ